สวัสดีครับนักลงทุนครับพบกับผมนะครับชัยยศ จิวางกูลนะครับก็ จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของ section ตัวสัญญาณเทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกราฟเซตนะครับตัว future นะครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านทองคำด้วยนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่ทักทายเข้ามาด้วยนะครับคุณป้ายแล้วก็คนล่าฝันนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับในส่วนของทางด้าน ตัว Set Index นะครับว่า เรามองทิศทางอะไรยังไงนะครับก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับที่ เรามองทิศทางเป็นบวกนะครับซึ่งก็โดยรวมเนี่ย ก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างที่เรามองกันไว้จริงๆนะครับแล้วก็ ล่าสุดเนี่ย ตัวแนวที่เราเคยให้ไว้นะครับก็คือ รูปแบบ กับตัว invert head and shoulder นะครับถ้าใครจำกันได้เนาะผมเราเรากำลังลุ้นๆให้มันเป็นการกลับตัวรูปแบบนี้นะครับเพราะนั้นตรงนี้ผมมองว่ามันก็ยังอยู่ในทิศทางที่เรามองกันไว้หมดเลยนะครับ แล้วก็ indicator พลิกมาเป็นบวกหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ หรือว่า ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ปรับตัวขึ้นมายืนเหนือระดับศูนย์ได้แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ย โอกาสแนวโน้มของการปรับตัวขึ้นต่อมีโอกาสค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เรามองแนวโน้มนะครับของการเป้าหมายในรอบนี้นะครับขึ้นมาที่บริเวณแนวนี้นะครับ สองแนวนี้นะครับคือบริเวณหนึ่งสามเก้าศูนย์นะครับถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับอันนี้เป็นเป็น target ที่เรามองกันไว้นะครับว่ามีโอกาสจะขึ้นมาที่บริเวณแนวนี้นะครับ ส่วนกลับกันนะครับตรงจุดไหนที่เป็นจุดถ้าเรามองผิดทางนะครับก็คือโลตรงนี้นะครับ เราเน้นที่โลตรงนี้นะครับ ก็คือหนึ่งสามสี่ศูนย์นะฮะถ้าหลุดแนวนี้ลงมาอันนี้คือกรณีเรามองผิดทางนะครับเพราะว่าถ้าหลุดแนวนี้ลงมาเนี่ยไอตัว invert head and shoulder ที่เราลุ้นกันอยู่เนี่ยมันจะเสียทิศทางนะครับแต่ว่าล่าสุดก็ยังไม่ได้เสียทิศทางนะก็ยังอยู่ในทิศทางนั้นอยู่นะครับเพราะนั้นโดยรวมยังไม่มีอะไรนะครับยังไม่ได้กังวลอะไรนะครับวันนี้น่าจะมีเป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นต่อนะครับแนวต้านก็อย่างที่เรามองกันไว้นะครับหนึ่งสาม แปดห้า นะครับถึง หนึ่งสามเก้าศูนย์ นะครับเป็นแนวแนวต้านหลัก นะฮะตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ กลยุทธ์ก็คงเป็นลักษณะของการเก็งกำไรนะครับส่วนระยะกลางยาวนะครับระยะกลางยาวนะครับถ้า ไม่หลุดนะครับหนึ่งสามสี่ศูนย์นะครับตรงนี้นะครับก็ถือหุ้นต่อนะครับก็ยังไม่ได้ ไม่ยังยังไม่ได้แนะนำให้ขายออกนะครับต้องต้องบอกแบบนี้นะเรายังแนะนำถือมาตลอดเลยนะครับ อ่ะโอเค นี้มาดูในส่วนของหุ้นแนะนำบ้างนะครับ ตัวแรกจะเป็นตัวไทยออยล์นะฮะ ไทยออยล์ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยกลุ่ม พลังงานเนี่ยปรับตัวขึ้นมานะโดยเฉพาะปตท จี ซี นะครับปตทปตทสผเนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าตัวไทยออยล์นี่ขึ้นมาค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ตามกราฟเนี่ยถือว่าใช้ได้นะฮะเพราะว่าทำในส่วนของอ่า triple bottom นะครับแล้วก็ราคาปรับตัวขึ้นมายืนเหนือเส้นสิบนะฮะ volume มาด้วยนะครับ indicator ก็มาด้วยนะครับเพราะนั้นเราแนะนำเก็งกำไรนะครับสำหรับตัวไทยออยล์นะฮะแนวรับนะครับ สี่สิบสี่จุดห้า นะครับแนวต้าน สี่สิบหกจุดห้า แล้วก็ สี่สิบแปด นะครับจุด cut loss ที่ สี่สิบสาม บาทนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นตัว เอส พี วี ไอ นะครับกลับมาแนะนำกันอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเราแนะนำตัวนี้มาประมาณสัก สองสาม รอบนะครับแล้วก็ ถูกทางด้วยนะครับแต่รอบนี้เนี่ยเราเห็น สัญญาณที่ค่อนข้างดีนะครับก็คือ ตัวกราฟของ เอส วี เอส พี วี ไอ เนี่ยเป็นลักษณะของการ ยก high ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับรอบนี้ ดีดตัวขึ้นมานะครับปิดเหนือเส้นสิบนะครับ volume เริ่มมา indicator มาอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะนั้นเราก็มองว่ามีโอกาสที่จะ ปรับตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณ high เดิมของเขาตรงนี้ นะฮะอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะนั้นเราก็เลยแนะนำเป็นลักษณะของการเก็งกำไรนะครับแนวรับนะครับ สองจุดแปดแปด นะครับแนวต้าน สามจุดศูนย์สี่ นะฮะแล้วก็ สามจุดหนึ่งหก นะครับจุด cut loss ที่ สองจุดแปด นะครับ โอเค ทีนี้มาต่อกันในส่วนของตัว อ่า ที เอฟ อี ซี นะครับ เซ็ต ห้าสิบ Series U นะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ กลยุทธ์ที่เราเหมาะที่เราให้ไว้นะเป็นลักษณะของการเปิด long นะครับก็มาถูกทางเลยนะครับเพราะว่าดัชนีตัวเซ็ตห้าสิบนี่ปรับตัวพุ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงเลยนะครับโดยรวมนะครับยังอยู่ในช่วงของการกลับตัวแบบ W นะครับตัว W นะฮะ Indicator มาหมดแล้วนะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เริ่มเริ่มขึ้นมาที่ระดับสูงแล้วนะครับก็ใกล้จะ confirm แล้วนะครับเพราะนั้นเรามองว่ารอบนี้มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อเช่นกันนะครับเพราะนั้นกลยุทธ์ของทาง ที เอฟ อี ซี ก็คล้ายๆกับตัวเซตนะครับก็คือเน้นฝั่ง long นะครับเพื่อลักษณะของการเก็งกำไรนั่นแหละนะครับแล้วก็ long นะครับเพื่อไปปิดนะครับขายทำกำไรนะครับที่บริเวณ เก ก้าศูนย์เจ็ด นะครับแล้วก็เก้าหนึ่งห้านะฮะส่วนแนวรับเนี่ยเรามองไว้ที่แปดเก้าห้านะครับแปดเก้าห้าแล้วก็แปดเก้าศูนย์ส่วนจุด cut loss ที่แปดแปดห้านะครับ มาดูทองคำบ้างโอ้โหต้องยอมรับเลยทองคำเมื่อคืนนี้พุ่งแรงมากนะฮะพุ่งขึ้นไปทำ new high ในรอบเก้าปีแล้วนะฮะ ก็ กลยุทธ์ที่เรามองกันมาไว้นะครับเป็นลักษณะของการเปิด long มาต่อเนื่องก็ยังถูกทางก็ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับเราก็ยังแนะนำเปิด long ต่อไปนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่ เสียทิศทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวราคาที่ยืนเส้นสิบนะฮะ indicator ที่ยังชี้ขึ้นนะฮะทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ด้วยนะครับเพราะนั้น ทองคำก็คงไม่ได้เปลี่ยน recommend อะไรมากนะครับก็คงขยับแนวต้านขึ้นไปนะครับ แนวรับรอบนี้นะครับหนึ่งแปดสามห้านะครับหนึ่งแปดสองห้านะครับแล้วก็แนวต้านหนึ่งแปดห้าห้านะครับแล้วก็หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์นะครับจุด cut loss ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ส่วนตัวหุ้น block trade นะครับอันนี้จะ เหมือนกับในส่วนของตัวกลยุทธ์เลยนะครับตัวแรกเป็นตัว ซี พี เอฟ นะครับทีนี้ทางคุณอาทิตย์พูดไปแล้วนะครับว่าทางบริษัทลูกที่ฮ่องกงนะครับมีรายงานออกมาว่ากำไรเติบโตค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าวันนี้น่าจะมีการเก็งกำไรนะครับสำหรับตัว ซี พี เอฟ นะครับแล้วก็ราคาเนี่ย ยังมีทิศทางที่ดีนะครับยืนเกาะเส้นสิบนะครับ indicator มาหมดเลยนะครับก็แนะนำเป็นลักษณะของการเก็งกำไรนะครับเปิด long เพื่อไปขายที่บริเวณแนวต้านครับสามสิบหกถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับแนวรับสามสิบสี่นะครับแล้วก็จุด cut loss ที่สามสิบสามนะครับ อีกตัวหนึ่ง เอส พี อาร์ ซี นะครับ ก็ปรับตัวขึ้นมาเช่นกันนะครับ ก็ราคายืนเหนือเส้นสิบนะครับ volume มาแล้วนะครับ indicator ก็ชี้ขึ้นนะครับก็เก็งกำไรนะครับแล้วก็เพื่อไปขายที่บริเวณแนวต้านนะครับ เจ็ดจุดสาม ถึง เจ็ดจุดห้า นะครับแนวรับ หกจุดเก้า จุด cut loss ที่ หกจุดเจ็ด นะครับ โอเควันนี้ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับในส่วนของ ภาพทางด้านสัญญาณเทคนิคนะครับเดี๋ยวเราไป ตอบคำถามกันต่อนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพี่ณรงค์นะครับคุณเพนนีนะครับคุณจักริดนะครับ คุณป้ายนะครับแนวต้าน อี เอ นะครับ อี เอ เนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ถ้าใครจำได้ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมแนะนำเยอะมาก สามถึงสี่ รอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น block trade เดี๋ยวสลับมาตัวเทคนิคนะครับแนะนำเยอะมากจริงๆนะฮะก็มาถูกทางนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าราคาเนี่ยไม่หลุดตรงบริเวณ high ที่เขาเบรกขึ้นมา สี่สิบเก้าจุดห้า แนะนำถือต่อนะครับยกเว้น หลุด สี่สิบเก้าจุดห้า ตรงนั้นเป็นจุด ล็อกกำไรออกไปนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยก็มอง high เดิมเมื่อวานนี้ก่อนนะครับประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับถ้าผ่านได้ก็ลุ้นแถว ห้าสิบสาม อีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พี่ธนวัฒน์นะครับ พี่นงนภัสคุณสมใจนะครับ พี่ทัศนี แนวต้าน อี เอ กินนี้บอกไปแล้วเนาะ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ ห้าสิบสาม นะครับ เอส เอส พี นะครับ เอส เอส พี นะครับ โอ้ กราฟดีนะครับ กราฟดี กราฟดีเลยนะฮะ แนวต้านเนี่ยมองไว้แถวดูระดับวีคนิดนึง แนวต้านประมาณสัก แปดจุดสองห้า นะครับ แล้วก็ถ้าผ่านได้ลุ้นไป แปดจุดแปด เลยนะครับ สัญญาณกราฟถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ เอส เอส พี อ่ะ ไอ วี แอล เมื่อวานนี้คือยืนเส้นสิบแล้วก็มองไปต่อนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสไปต่อนะครับ ก็ลุ้นแนวต้านประมาณ สามสิบ บาทนะครับ Global นะครับ โรจนะนะฮะ Global สวยนะครับ แนวต้านทะลุแนวต้านมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ลุ้นไปแนวต้านถัดไปประมาณ สิบแปด บาทนะครับ โรจนะก็เป็นช่วงของการไซด์เวย์ด้านล่างนะครับ แต่ว่าดูแล้วก็น่าจะยืนได้นะครับ ก็ ผมมองว่าสะสมได้นะครับ แล้วก็ลุ้นไปบริเวณไฮเดิมประมาณ สี่บาทแปดสิบ นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ บี ซี พี จี ดับเบิลยู เอช เอ ดี ครับ แนวโน้มน่าจะปรับตัวขึ้นต่อนะ แนวต้านประมาณ สามจุดสี่ แล้วก็ สามจุดห้า นะครับ บี ซี พี จี ก็ใช้ได้นะครับ เมื่อวานนี้ดีดตัวขึ้นมา แต่ว่างบ คิว สอง ไม่ดีนะ บอกคุณอ้อยไว้ก่อน งบ คิว สอง ไม่ดีนะ ผมเน้นย้ำนะครับ เพราะนั้นถ้ามีอยู่แค่ถือนะครับ ลองงบ คิว สอง แล้วค่อยซื้อนะครับ แต่ถ้ามีอยู่แล้วกำสมมุติมีกำไรแล้วอยากจะรันนะครับ ก็มองไปแถวสักประมาณ สิบหกจุดห้า เป็นจุด take profit ก็แล้วกันนะครับ เอสโซ นะฮะ เอสโซ แนวต้าน แปดจุดสองห้า นะครับ แนวรับประมาณ เจ็ดจุดเก้า นะครับ เอ็ม ซี เอส นะครับ เอ็ม ซี เอส โอ้ ราคาก็ไต่ระดับมาเรื่อยๆเลยนะครับ แนวรับมองสัก สิบสามจุดห้า แล้วกันนะครับ ส่วนแนวต้านก็ แนวต้านมันทะลุแล้วเนาะ อืม ระดับวีคก็ไม่มีแล้ว อ๋อ ระดับวีคมีเนาะ แนวต้านลุ้นไปแถว สิบห้า แล้วกันนะครับ เอ็ม ซี เอส นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าไม่ใช่ไม้แรกนะ ยังไงควบคุมความเสี่ยงดีๆนะครับ จี พี เอส ซี อ่า แนวโน้มกราฟดีนะครับ แนวต้าน เจ็ดสิบแปด กับ แปดสิบ นะครับ แนวรับประมาณ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็เก็งกำไรได้นะครับ บี กริม นะครับ บีกินแนวต้านประมาณสัก ห้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับแนวต้านนะครับ อ่าสวัสดีคุณซินดี้นะครับวันนี้ผมจะไปเร็วนิดนึงนะครับพอดีเดี๋ยวจะมีไปออกรายการนะครับก็ขอประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเควันนี้ก็ภาพรวมนะครับ อ่า เอส เอส พี กินที่ตอบแล้วครับคุณพรพันธ์นะครับปรับตัวขึ้นนะครับแนวโน้มดีนะครับน่าจะไปได้ต่อนะครับอ่า วันนี้ภาพรวมนะครับเรายังมองปรับตัวขึ้นอยู่นะครับแนวต้านก็หนึ่งสามแปดห้านะครับหนึ่งสามเก้าศูนย์นะครับหุ้นแนะนำเป็นตัวไทยออยล์นะครับแล้วก็ เอส พี วี ไอ นะครับที่กลับมาแนะนำอีกรอบหนึ่งครับหลังจากก่อนหน้านี้เราแนะนำไปหลายรอบแล้วฮะ เอส พี วี ไอ นะครับก็ลองติดตามดูนะครับอ่ะโอเควันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ